3ความลับที่จะมาบอกว่าเราควรจะให้น้ำกับต้นยางหรือเปล่า โดยเฉพาะในสวนยางที่เปิดกรีดแล้ว และหลายคนค่ะอยากจะให้ น้ำอยากจะแบบมีระบบการให้น้ำกับสวนยางที่เปิดกรีดแล้ว เพื่อว่าจะช่วยให้ต้นยางชะลอการร่วงหล่นของใบยางได้ และก็อีกอย่างก็คือสามารถที่ให้ต้นยางเขาสมบูรณ์เจริญเติบโตเร็ว อาจจะใส่ปุ๋ยไปด้วยในระหว่างการให้น้ำหรือว่าเรียกว่าระบบ fertigate ค่ะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้ต้นยางสมบูรณ์ใบ และสามารถกรีดยางผ่าแล้งได้หรือเปล่า วันนี้ครูพิศมัยมีความลับที่จะมาบอกค่ะ อันแรกก็คือการให้น้ำช่วยชะลอการร่วงหล่นของใบยางได้หรือเปล่า อันนี้ค่ะก็จะมีอยู่2ประเด็นค่ะ ก็คือว่าการให้น้ำเราจะต้องดูว่าถ้าเราให้น้ำไม่ถูกเวลา ไม่ถูกต้องไม่ได้ช่วยให้ มีการชะลอการร่วงหล่นของใบยางได้ค่ะ แต่การให้น้ำที่ถูกต้องสามารถชะลอ การร่วงหล่นของใบยางได้2สัปดาห์ค่ะ ซึ่งทำให้เรามีจำนวนวันกรีดยางได้หลายวันผลผลิตก็เพิ่มขึ้น ทีนี้มาดูว่าการให้น้ำเนี่ยถูกเวลาเป็นยังไงคะ การให้น้ำถูกเวลาหมายความว่าเราจะต้องให้น้ำก่อนที่ จะหมดฤดูฝนค่ะ เนื่องจากว่าถ้าเราปล่อยให้หมดฤดูฝนไปเข้าสู่ช่วงฤดูแล้ง ความชื้นในดินของน้ำจะลดลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเราไปให้น้ำก็ไม่สามารถจะชดเชยได้ทันเวลานะคะ เพราะต้นยางเขาก็จะมีปริมาณน้ำลดลง ดังนั้นก็จะมีการร่วงหล่นของใบยางตามปกติค่ะ อย่างเช่น เรารู้ว่าปริมาณน้ำฝนจะหมดประมาณต้นเดือนตุลาคม เราจะต้องเริ่มให้น้ำตั้งแต่ ปลายเดือนกันยายนแล้วนะคะ อันนั้นก็จะเป็นการช่วยรักษาระดับความชื้น พอปริมาณน้ำฝนหมดไป ดินก็ยังมีความชื้นในดินคงที่อยู่ ก็จะช่วยทำให้ชะลอการร่วงหล่นของใบยางได้ค่ะ แต่ร่วงหล่นได้แค่2สัปดาห์นะคะ ไม่สามารถที่จะชะลอได้มากกว่านี้ เพราะว่าลักษณะการร่วงหล่นของ ใบยางเป็นลักษณะของยางพาราค่ะ ไม่ว่าจะพันธุ์ต่างๆ ก็จะมีความแตกต่างกันแค่ว่าพันธุ์นี้ทยอยร่วงหล่น พันธุ์นี้ร่วงหล่นลงทันทีเลย อันนี้ค่ะก็คือ จะความแตกต่างแค่นั้นเอง แต่อย่างไรก็ตามทุกพันธุ์ก็จะมีการร่วงหล่นหมดนะคะ ความลับที่2ก็คือ การให้น้ำช่วยทำให้ใบยางเจริญเติบโตเร็ว และแก่เร็ว สามารถที่จะ กรีดยางได้เร็วขึ้นหรือเปล่า อันนี้ค่ะเป็นความลับที่ครูสมัยจะมาบอกค่ะว่าการที่ให้น้ำต้นยางจะช่วยทำให้ใบยางเขา ขยายใหญ่ขึ้น มีขนาดพื้นที่มากขึ้น เขาเรียกว่าพื้นที่ใบมากขึ้น แต่ว่าไม่ได้ช่วยทำให้ใบยางแก่เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าใบยางเขาจะมีอายุอยู่ประมาณ 45 วันถึง 60 วันนะคะ ที่จะทำให้ใบยางตั้งแต่ใบอ่อน แล้วก็ เริ่มสีเขียวอ่อนๆจนกระทั่งใบเพสระใบเขียวเข้มนะคะ ก็ต้องใช้เวลาประมาณ 45 ถึง 60 วันเช่นดังเดิมค่ะ ไม่ช่วยให้ใบยางแก่เร็ว แล้วก็ทำให้เราได้กรีดยางไวนะคะ แต่ว่าเขาจะไปเพิ่มพื้นที่ใบค่ะทำให้พื้นที่ใบขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็การสังเคราะห์แสงก็ดี สร้างอาหารได้ดีค่ะ ความลับที่3ให้น้ำสามารถที่จะเปิดกรีดยางในช่วงฤดูแล้งหรือเปล่า ก็คือกรีดผ่าแล้งนั่นเอง การที่เราให้น้ำแล้วก็อาจจะมีการให้ปุ๋ยด้วยในระบบ fertigate อันนี้ก็ไม่ได้ช่วยทำให้เราสามารถที่จะเพิ่มผลผลิตยางได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการให้ผลผลิตน้ำยาง การสร้างน้ำยาง อันแรกก็คือน้ำ อันที่สองก็คือสภาพอากาศค่ะ น้ำมีเพียงพอแต่ว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจค่ะ อย่างเช่นในช่วงฤดูแล้ง อากาศร้อนแล้ง ความชื้นสัมผัสในอากาศมีน้อยส่งผลทำให้อันแรกก็คือ ปากใบปิดค่ะเพราะปากใบปิดมีแรงดันน้อยที่จะดึงน้ำขึ้นไป ตามต้นยางแล้วก็ไปเข้าสู่ท่อน้ำยางเพื่อจะให้น้ำยางไหลดี อันนี้ก็มีผลนะคะ อันที่สองก็คือ น้ำยางหยุดไหลไวค่ะ เพราะว่าสภาพอากาศร้อนแล้ง อันนี้พอเรากรีดยางไม่เท่าไหร่น้ำยางก็หยุดไหลผลผลิตก็ออกมาน้อย ดังนั้นการให้น้ำในช่วงฤดูแล้งก็ไม่เหมาะสำหรับการที่จะไปกรีดผ่าแล้งนะคะ สู้เราบำรุงต้นยาง เราให้น้ำเพื่อจะให้ต้นยางให้เข้าสมบูรณ์ช่วยในการเจริญเติบโตดีกว่าค่ะ แล้วก็รอสักหน่อย รอระยะเวลาที่ให้เข้าสู่ช่วงฤดูฝนมีฝนตกหนักๆสัก2-3รอบ และเราค่อยไปเปิดกรีดก็จะทำให้ผลผลิตสูงขึ้นนะคะ ดังนั้นการให้น้ำกับสวนยางที่เปิดกรีดใหม่ ถ้าเราให้น้ำอยู่ถูกวิธีสามารถชะลอการร่วงหล่นของใบยางได้ประมาณ2สัปดาห์ค่ะ ที่2คือช่วยเพิ่มพื้นที่ใบยางให้มากขึ้น ก็จะส่งผลทำให้มีการสร้างอาหารสะสมไว้มาก ผลผลิตน้ำยางเราก็จะสูงขึ้นได้ค่ะ และอันที่3ก็คือการให้น้ำให้ปุ๋ยในช่วงฤดูแล้ง เราไม่สามารถที่จะไปกรีดยางผ่าแล้งได้ค่ะ เพราะว่า จะทำให้ต้นยางโทรมเท่านั้นเองค่ะ เนื่องจากว่าผลผลิตก็ออกมาได้น้อยนะคะ ใครเห็นว่าความรู้นี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ ถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริงสามารถมาเรียนรู้กับครูพิศมัยได้ค่ะ ครูพิศมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยางให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่ม เป็นคอร์สที่ครูพิศมัยตั้งใจมากค่ะอยากจะนำเอาความรู้ทั้งจากประสบการณ์การทำงานและการทำสวนยางมาบอกต่อเพื่อนๆให้ก้าวกระโดดจับเงินล้านค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์หรือกดข้อความบอกว่าสนใจอยากจะเรียนรู้ครูพิศมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับ10คนแรกที่จองเข้ามาด่วนเลยกันนะคะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพงอย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ รีบหาความรู้ที่ถูกต้องรีบสร้างรายได้ดีกว่าค่ะ